เริ่มต้นนะครับมาด้วยเสียงใสๆจากสองสาวครับเขาจะมาพูดคุยกับเราและแน่นอนครับควงพระเอกของเรื่องมาด้วยขอต้อนรับน้ำตาล-พิจักขณาโป๊ป-ธนวรรธน์และณิชาณัฐณิชาครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสัดีค่
บ
สวัสดีค่ะ
ะ และช่วงนี้นะคะสนับสนุนโดย Neutrogena Hydro Boost เครื่องดื่ม Being และผ้าอ้อม Baby Love Play Pan ค่ะ
เป็นละครพีเรียดที่บอกว่าตอนนี้ทุกบ้านต้องเปิดกระแสก็ต้องมาเลยตอนนี้แล้วคนรอบข้างเริ่ม
ก็เป็นเพื่อนร่วมงานหรือพวกแบบ สวิต พวกแบบว่าช่างไฟอะไรเงี้ยก็จะมาล้อคุณรองคุณรอง
นี
อะไรประมาณนั้น่
ชายรอง
ไอ้
ค่ะ
งี้
รองทำไมโง่อย่างนี้ ไอ้รอง
มีอะไรแก้ตัวไหมอะสำหรับในเคสหญิงก้อยตอนแรก
อะไรนั้น คือสำหรับผมนะผมเวลาผมอ่านบทผมก็เชื่อว่าเขาอะรักด้วยความแบบรักมากๆบางทีเราไม่เห็น
ค่ะ
background เขาว่าข้างหลังเขาอะไปพูดยังไงใช่ไหมฮะแบบไป่พูดเหน็บเราหรือว่าเนี่ยเดี๋ยวจะต้องหลอกชายรองอย่างนี้อย่างนี้เพื่อให้การให้กลับมาดีกันอะไรเงี้ยเราไม่เห็นมุมนั้นเราก็รักเขาแล้วเราก็ไม่ได้มีใคร
โอ้ใช ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยทำให้
ค่ะ
เวลาเขาพูดอะไรมาเราก็เชื่อเขาไงเพราะเรารักเขาอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะแล้วสองสาวล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
สาวๆล่ะครับ
character ดูใกล้ตัวเองไหมอะดูเล่นเป็นแบบตัวเองมากอะ
ใกล้
เพราะหัวเราะก่อนเลย
ชม พี่จอยเขาชมว่าแบบเราเล่นดีไงเล่นธรรมชาติ
ชมพี่จอยชม ก็
ไม่ดูเป็นแบบแก่น
ใช่ค่ะก็คล้ายกับตัวเราแต่ว่า ในยุคสมัยนั้นก็ยังจะต้องมีความเป็นกุลสตรีอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะ
ณิชาล่ะคะ
ค่ะของณิชาก็มีคนมาทักบ้างว่าใช่หนูสีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยทำไมในเรื่องน่าสงสารทำไมถึงไม่แบบตอบโต้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ จะดูแบบเรียบร้อยนิ่งๆแต่ชีวิตจริงไม่อย่างนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ ไม่หนูก็มีมุมนั้นบ้างค่ะ
อ๋
นี
โอ้
่
อเห็นไหม
แต่คำตอบมาได้ตั้งแต่คำว่าไม่แล้วแหละไม่
ต้องปรับตัวเยอะไหมคะเพราะในเรื่องจะดูเป็น character ที่แบบว่าเรียบร้อยนิ่งๆค่ะ
เยอะเหมือนกันค่ะคือด้วยความที่มันเป็นพีเรียดด้วยคนสมัยก่อนด้วยแล้วด้วยภาษาน้ำเสียงแล้วก็จริตอะค่ะมันก็จะต่างกับสมัยนี้
ค่ะ แต่โป๊ปดูน่าจะชินนะกับการที่จะเป็นคุณชาย
ชินมากครับ
<laughs> มันอยู่ในสายเลือด
คือแบบว่า จริงๆเราก็ไม่ได้เล่นให้เราเป็นคุณชายนะครับแต่ว่าบทมันก็ทำให้เราต้องการกระทำของคุณชายหรือว่าพฤติกรรมการเดินการนั่งการพูดเป็นแบบนั้นนะฮะก็เล่นมา
ค่ะ
3-4 เรื่องก็ประมาณนี้ครับก็เลย
คุณชายหมดเลยเนาะ
ก็คุณชายเกือบหมดนะครับเกือบหมดครับ
ค่ะ
ถามความกดดันมากดีกว่าเพราะมันต้องมีกระแสมาเปรียบเทียบอยู่แล้วแหละเพราะว่าณเวอร์ชันนู้นซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนจะมองว่ามันไม่นานแต่ถ้านับด้วยระยะเวลามันค่อนข้างนานนะ 2545
ค่ะ ใช่ โอ้
ครับ
ใช่ไหมนานเลยทีเดียวกับครับผมพอมาเวอร์ชันนี้มีบ้างไหมหรือว่าเรากดดันหรือเปล่าตอนที่ได้รับการทาบทามอย่างโป๊ปเป็นไง
10 กว่าปี ผมไม่ได้กดดันเลยครับเพราะว่า เราก็อยากจะเล่นละคร ใหม่ๆแล้วเป็นน้ำดีของช่องอะไรเงี้ยครับก็ยินดีแล้วก็รับด้วยความเต็มใจไม่ได้คิดว่ากดดันว่าเอ้ยจะทำได้ดีเท่าเวอร์ชันเก่าไหมเราก็รู้สึกว่าเวอร์ชันใหม่ก็คือ
อือหือ
มันก็เป็นละครใหม่คิดว่า
ค่ะ
อืม
เป็นละครใหม่แต่แค่ชื่อเรื่องเดิมเท่านั้นเองในความรู้สึกผม
ค่ะ ค่ะว่าฉันถามก่อนเลยค่ะคู่นี้เขาบอกว่าจะมีความหวานเพราะฉะนั้นจะมีฉายมาตั้งจากกลางเรื่องแล้วมันจะมีฉากฟินๆให้คนดูจิกหมอนอะไรอย่างนี้เยอะขึ้นไหมคะ
อือหือ อืม เออ
ผมว่านะผมเท่าที่ผมถ่ายมาแล้วก็เท่าที่ดูมาเนี่ยผมรู้สึกว่า
ในช่วงหลัง
คู่เราจริงๆแทบจะไม่ค่อยหวานแต่คนจะแบบดูแล้วอมยิ้ม
อืม อืม
ๆค่ะ
ดูแล้วขำแบบกับพฤติกรรมของชายรองกับสาลินอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันมีเรื่องของครอบครัวเราอีกสองฝั่งด้วยมันเลย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ทำให้ background เราแบบตลกอ่ะมันดูแล้วมันน่ารักเรื่องนี้ผม
ค่ะคู่หวานต้องยกให้คู่หนูเลย
นี่
เป็นยังไงบ้างคะศรีตากับชายเล็ก
เป็นไงคะ
คู่ไปไหนเนี่ยคู่ไปไหน
ไปไหนไม่รู้ค่ะ ก็ หวานไหมก็หวานนะคะ ก็จะไม่เถียงกันเหมือนอีกคู่หนึ่งก็คือ
ค่ะ
อืม
จะค่อยพูดใช้คำพูดแบบหยอกล้อกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแต่น่ารักมาก
ใช่แล้วครับผมนะครับจริงๆแล้วนะครับกับเรื่องราวของละครเรื่องนี้เบื้องหน้าเข้มข้นน่ารักดูแล้วก็ยิ้มไปครับแต่ว่าหารู้ไหมว่าเบื้องหลังหลังกองถ้ารู้แล้วจะยิ้มเยอะกว่านี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ อยากจะรู้ว่าคุณเบื้องหลังเนี่ยคุณชายเขาจะเป็นยังไงจะเป็นอย่างที่เราเห็นหรือเปล่า
ครับผมนะครับและที่สำคัญครับกองนี้เขาบอกว่านอกจากวัดถึงเรื่องของความสามารถในการแสดงแล้วเหล่านักแสดงเขาวัดกันเรื่องอื่นด้วย
อ่ะ
วัดเรื่องอะไรติดตามช่วงหน้าครับ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะช่วงนี้สนับสนุนโดยบริษัทคลินิกแฮปปี้และ Samsung Galaxy Note 5 ค่ะ
และแน่นอนครับยังอยู่กับ3นักแสดงหลักจากละครสะใภ้จ้าวก่อนที่จะไปเจาะลึกเบื้องหลังถามแบบนี้ก่อนดีกว่าได้มีโอกาสคุยกับพี่หน่องไหมถามว่าหรือว่าแบบถามไหมว่าทำไมถึงเลือกเรากับบทบาทนี้
พี่หน่องก็บอกว่าด้วย character ของซาลินเนี่ยมีความคล้ายคลึงกับตาลด้วยอะไรเงี้ยค่ะในเรื่องของ comedy ในเรื่องของความซนความเก่งอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็เลยรับเลือกมาค่ะ
ครับ ครับผมพระเอกอะครับ
ค่ะ
ผมเนี่ยไม่ได้ถามเลยนะพี่หน่องบอกเองเลยว่า
โอ้โห
นี่
ไม่พี่
ดูเหมือนการเกทับเล็ก
หมายถึงว่าพี่หน่องเขาแบบว่าเขาพูดเองเขาบอกว่า
อ่า
ค่ะ
พี่นึกถึงชัยรองก็เป็นโป๊ปเลยอะไรน้ำเสียงพี่หน่องก็เป็นโป๊ปเลยนะคะ
โอ้โห นี่คือเรียนแบบวิธีการพูดด้วยเหรอ
อีกแล้วเหรอ
ๆแบบว่า
ผมก็อีกแล้วเหรอเนี่ยคุณชายอีกแล้วเหรอครับพี่หน่องอะไรประมาณนั้นก็จริงๆ
เออ
อือหือ
ก็บอกพี่หน่องว่าจริงๆก็อยากเปลี่ยนบทบาทแบบผมก็อยากเล่นบทอื่นๆบ้างนะฮะแต่ว่า
อือหือนิชาราคาได้มีโอกาสคุยกับพี่หน่องไหม
ค่ะ
นิชาก็ไม่ได้ถามเลยค่ะ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเพราะอะไร แต่ว่านิชาคิดว่าน่าจะเป็นเพราะ พี่หน่องน่าจะหาตัวแสดงที่แบบคล้ายๆกับพี่ตาลแล้วก็พี่ขวัญหรือเปล่า ก็เลยแบบมาเป็นนิชาเพราะว่ามีความคล้ายกันอยู่
อืม อืม
ค่ะแต่ส่วนเรื่องความเหมาะสมหรือว่าอะไรอย่างงี้คือไม่ได้ถามเลย
แต่ว่าก็ใช่เลยแหละนะครับเล่นออกมาแบบใช่เลยทีเดียว
ใช่ทุกตัว ใช่ค่ะเราพูดถึงเบื้องหลังกันบ้างดีกว่าค่ะเขาบอกว่าเบื้องหลังกองนี้สนุกมากแล้วก็จะมีการบลัฟกันในเรื่องของกินนี่คือยังไงคะ
โดยเฉพาะอเล็กนะครับอเล็กนี่ตัวดีมากคือแบบอย่างเช่น
<laughs> ยังไงคะ
ผมแบบจะเลี้ยงทีมงานถุงละ20 บาทอะไรอย่าง
ใช
ค่ะ
เงี้ยถูกๆแล้วก็เลี้ยงทั้งกองเลยครับ
่อะ
ค่ะ
อเล็กมาเลย ผมสตาร์บัคนี
นี่
่
ใช่ใช่
นี่ก็พิซซ่า
แล้วสองสาวมีแข่งไหม
อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มีแข่งบลัฟกันในเรื่องของของกิน
ของตาลเคยซื้อกุ้งค่ะแต่ว่าตัวเล็กกว่าพี่อเล็กพี่อเล็กก็จะมาบอกว่าของพี่ตัวใหญ่กว่า
โอ้โห
น้ำตาลอะไรเงี้ยโหยนี่กุ้งน้ำตาลเหรออะไรอย่าง
อเล็กเป็นคน
นี
เงี้ย
อ๋อ
่ แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นความดีความชอบผู้ได้ผลประโยชน์คือคนในกองนั่งรอเลยรับกันเข้าไป
ใช่ <laughs> ดีเลย
ถามถึงเรื่องของซีนประทับใจดีกว่าจะได้บอกว่าตรงใจกับคุณผู้ชมหรือเปล่านะครับแต่ละคนประทับใจซีนไหนมากสุดของเรื่องช่วงไหนยังไงน้ำตาลก่อนก็ได้
ความจริงแล้วตาลประทับใจในช่วงของซีนรำอะไรอย่างเงี้ยค่ะซีนจะมีงานประสูติของเสด็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งแต่ละคนก็ต้องออกมาแสดงนั่นแสดงนี่อะไรเงี้ยอย่างของตาลกับณิชาก็จะเป็นแบบว่าแสดงรำไทยแล้วตาลไม่เคยรำมาก่อน
ค่ะ
ก็เลยได้มีโอกาสได้ไปเรียนได้มาฝึกแล้วก็มีแบบเต้นรำกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันค่อนข้างไกลตัวเราแล้วพอวันหนึ่งเราได้มาทำก็เลยรู้สึกประทับใจค่ะ
ณิชาเหมือนกันไหมคะซีนไหน
มีซีนหนึ่งที่แบบณิชาประทับใจมากๆ คือซีนที่เข้ากับเสด็จกับคุณป้าสะอางอะค่ะตอนที่เราจะออกจากวัง เป็นซีนที่ คือวันนั้น ไม่รู้ยังไงเรารู้สึกแบบเหมือนเขาส่ง พี่ต่องอะค่ะเขาส่งพลังมาให้เยอะมากแล้วเหมือนเราได้รับรู้ถึงการที่แบบเอ้ยเวลาเราเล่นกับคนที่เขาเก่งๆแล้วมันมาขนาดนี้มันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คือมันอินเข้าไปกับบทบาทกับด้วยเรื่องราวจริงๆนี้ใช่ไหม
มันใช่หนูชอบมากแล้วก็ต้องขอบคุณพี่ต่องมากๆอะค่ะ
ครับผมนะครับโป๊ปล่ะครับ
ใช่
เป็นซีนที่แบบ หนีออกจากวังซึ่งทั้งเรื่องเนี่ยเราจะแบบเป็น เนียบๆหมดแต่พอหนีออกจากวังปุ๊บเนี่ยต้องปล่อยตัวโทรมแล้วก็ลองใจนางเอกเป็นซีนประมาณนั้นซึ่ง
ชอบ
ขำ
มันเป็นซีนที่แบบ ผมชอบผมรู้สึกว่าเป็นซีนที่ประทับใจที่ไม่ใช่ดราม่า
ครับผมเดี๋ยวรอดูน่าจะเป็นฉากฟินๆแล้วก็แบบเราจะได้ยิ้มตามอย่าง
ใช่
ใช่
ยิ้ม
แน่นอน
ครับใช่
ทั้งเรื่องเลยอ่ะค่ะสุดท้ายเราให้ทั้งสามท่านฝากอะไรกับคุณผู้ชมค่ะนี่ใกล้จบแล้วนะ
ใช่เลยครับผม
ค่ะ
เรื่องนี้เป็นอีกเวอร์ชั่นหนึ่งไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลณิชาอเล็กหรือผมก็ มีการแสดงที่เปลี่ยนไปหมดแล้วละครก็เป็นละครละมุนละไมดูแล้วยิ้มได้ตลกแน่นอนแล้วก็ ดูแล้วมีความสุขครับก็ฝากด้วยนะครับสะใภ้จ้าวครับ
ครับผมครับผมนะครับแต่ว่าเดี๋ยวช่วงท้ายสองสาวเริ่มต้นโชว์ไปแล้วเรียบร้อยร้องเพลงเดี๋ยวจะมีโชว์ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ใช่
บอกก่อนได้ไหมว่าจะเป็นประมาณไหนยังไง
โอ้ยต้องอุบไปช่วงหน้าเลยค่ะ
นี
ต้องลุ้นท้ายรายการค่ะ
่ ครับผมวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเราทั้ง3คนนะครับนักแสดงหลักจากสะใภ้จ้าวนะครับน้ำตาลโป๊ปและก็ณิชาขอบพระคุณ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
และสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณชุดพิธีกรด้วยค่ะจากมรดาและจัสตาวค่ะ
ครับผมนะครับทิ้งท้ายอย่างที่น้ำตาลบอกครับว่าโชว์พิเศษนะครับแต่ว่าพิเศษอย่างไรต้องรอติดตามส่วนพวกเราลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับวันเสาร์บ่าย 2:45 กับ Star Stage สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ